ก็สวัสดีครับเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ นี่คือเตาอบสแตนเลสนะครับผม body จะเป็นสแตนเลสหุ้มนะครับ ต่างจากเลสนะครับ นี่ดูครับดูจากข้างหลังจะเป็นตัวเหล็กนะครับผม อ่า นี่คือเลสนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาบอกแนะนำวิธีใช้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะจุดเตาให้ดูนะครับผม อ่าครับ แล้วก็นะครับ เตาอบสแตนเลสนะครับผมก็มีขนาดสองถาดสี่ถาดครับผม ก็แล้วแต่ลูกค้าจะใช้ครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งราคาไว้ให้นะครับ แล้วก็สามารถติดต่อได้ที่เพจอุปกรณ์อาชีพ หรือไม่ก็ที่ ไลน์ ครับผม Y O Y O Z A K A K หรือโทรครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สี่ หก ห้า หก หนึ่ง นะครับ การจุดเตานี่ครับมีเทคนิคง่ายๆนะครับผม นี่ครับผม นี่คือภายในของมันนะครับ นี่คือภายในของเตาตัวเตา ภายในเนี่ยเหล็กหรือสแตนเลสมันก็จะเหมือนกันนะครับผม อันนี้คือหัวจุดนะครับ จะใส่ด้านไหนก็ได้ จะใส่ด้านนี้ก็คือก็ได้ครับผม แล้วก็ใส่หัวเตาแก๊สอีกด้านหนึ่ง ก็เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนิดหน่อยนะครับ ว่าการจุดคือการจุดยังไง อย่างเช่นเราจะจุดหัวนี้ใช่ไหมครับผม เราก็จะต้องเปิดแก๊สก่อนเลยให้ให้ชัดเจนนะครับ เปิดแก๊สนะครับผม แรกๆเนี่ยอาจจะให้แก๊สวิ่งไล่อากาศออกให้ให้หมดสักพักหนึ่งก่อนนะครับ แล้วเราก็จุดเขาเนี่ย การจุดเนี่ยเราต้องปรับจานก่อนครับ ปรับจานให้มันหมุนแบบ อ่าครับผม พอเราการจุดนะครับก็คือเราเอาเนี่ยจุดไฟนะครับใช่ไหมมันก็จะไฟขึ้น ก็จะแหย่ไปก่อนเลยปุ๊บ มันจะติดเป็นไฟสีส้มๆนิดหน่อยครับ ถ้าพอไฟมันไม่แรงเนี่ยครับ เราค่อยๆคลายออกมา ค่อยๆคลายนะครับผม เพื่อให้ไฟจากสีส้มจะกลายเป็นเปลวสีฟ้านะครับ เพราะว่าอากาศมันเข้านะครับ ทำให้ไฟมันแรงขึ้นครับผม เวลาจุดเนี่ยครับ ถ้ามันจะจุดไม่ติดหรือว่าจุดไงเนี่ยครับ ก็ให้มันปรับไปให้มันให้มันชิดนะครับ ไม่ไม่ต้องให้แน่นมากนะครับ ก็ค่อยจุด พอจุดเสร็จแล้วค่อยคลายออกมา ค่อยๆคลายทีละครึ่งรอบก็ได้ครับ แล้วก็ดูไฟเลยครับ ทำแบบนี้หมดทุกหัวครับ ก็จะสามารถจุดเตาได้แบบง่ายๆครับผม บางคนก็อาจจะมีปัญหาว่า เตานี้ไม่ค่อยทั่วถึงอะไรประมาณนี้ครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ก็นะครับฝากไว้นะครับผมเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพครับ ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ